ช่วงนี้เป็นช่วงทำดอกของภาคตะวันออก ใครที่กำลังมีข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นใช้ปุ๋ยสูตรไหนดีถึงจะออกดอกที่สุด กระทบแล้ง เราควรจะต้องรดน้ำยังไง ทำสารกี่เปอร์เซ็นต์ดี วันนี้เราจะมาเคลียร์ให้ชัดทุกข้อสงสัยเลย สวัสดีครับ ผมเอฟโรงยาเกษตร ผมเป็นร้านปุ๋ยที่บริการดีที่สุดในจังหวัดตราด ซีรีส์เนี้ยที่เรามาคุยกันวันเนี้ย เป็นซีรีส์เกี่ยวกับการทำดอก ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ อี พี ผมรวบรวมข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นการออกสวนที่ได้เจอลูกค้า ปัญหาต่างๆ ผมรวบรวมมาตอบให้แล้วในนี้ ปัญหาหลักๆจะมีอยู่ สี่ ข้อแค่นั้นแหละ วันนี้เราจะมาพูดกันถึง อี พี ที่หนึ่งเลย จำเป็นไหมที่เราจะต้องสะสมอาหาร เออ คุณว่าจำเป็นไหม อย่างที่เราคุยกันอยู่เนี่ย เดือนกันยา ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงตอนเนี้ย ฝนตกไม่หยุดเลย บางคนมีตาดอกแซมมาแล้วนะ ออกมาแล้ว ผมว่าเพื่อนๆหลายคนในเนี้ยที่กำลังฟังผมอยู่เนี่ย ก็ต้องมีดอกมามั่งแล้วล่ะ แล้วเพื่อนๆว่าจำเป็นไหม ที่จะต้องสะสมอาหาร จำเป็นนะครับ จำเป็นมาก ถ้าระหว่างกระทบแรงพร้อมกันนะ ระหว่างต้นสมบูรณ์กับต้นไม่สมบูรณ์น่ะ ตาดอกออกห่างกันเป็นสิบวันเลยนะ แล้วคุณคิดดูดิ ตาดอกที่ห่างกันเป็นสิบวันเนี่ย ราคาห่างกันเท่าไหร่ อย่างน้อยยี่สิบสามสิบบาทนะ ใช่ไหม ปีที่แล้วอ่ะ คุณก็น่าจะรู้ว่าราคาห่างกันเท่าไหร่ แล้วคุณคิดดูดิ ยี่สิบสามสิบบาทเนี่ย ถ้าคิดเป็นหนึ่งตันน่ะ สองสามหมื่นแล้วนะ ถูกไหม คุณได้ค่าปุ๋ยค่ายาแล้วนะ สองสามหมื่นเนี่ย ห่างกันแค่สิบวันน่ะ แล้วปัญหาจากการที่คุณสะสมอาหารไม่พอเนี่ย คุณจะเริ่มเห็นช่วงประมาณพฤศจิกาธันวา ช่วงที่คุณอดน้ำเอาดอกช่วงนั้นน่ะ เออ คุณเคยเจอไหม เช่น คุณอดน้ำสักพักหนึ่ง พอดอกคุณเริ่มมาปุ๊บ ใบคุณร่วง หรือใบคุณเหลืองซีดเลย สักพักหนึ่งซันเบิร์นมาละ คุณว่าจริงไหม แล้วพอใบคุณบางปุ๊บ คุณจะไปแตกใบช่วงไหน ช่วงลูกไข่ไก่ใช่ไหมครับ คราวเนี้ยแตกอลังการเลย คุณแตกทุกยอด ข้อยาวเป็นศอกนู่น ลูกร่วงหมด แทนที่คุณจะได้ตังค์ คุณหายไปหลายหมื่นหลายแสนเลยนะครับ แค่คุณพลาดเรื่อง เรื่องอาหารไม่พอเนี่ย เรื่องแรก มันก็เหมือนคุณติดกระดุมอะ ถ้าเกิดคุณติดกระดุมเม็ดแรกพลาดปุ๊บ เม็ดต่อไปมันก็พลาดเรื่อยๆ มันจะเป็น step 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 ไปเรื่อยๆ คุณต้องทำพื้นฐานแรกให้ดีก่อน ถ้าเกิดคุณมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย คุณสามารถพิมพ์ถามผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ผมจะมาตอบคุณทุกคอมเมนต์ หรือว่าทักมาในแอปน้ำเงินก็ได้ พิมพ์ว่าโรงยาเกษตร คุณก็เจอละ